คือมนุษย์เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการขยับรายจ่ายไปเทียบเท่ารายได้ใหม่ได้เสมอ เพราะว่าพอเรารายได้เยอะเราก็จะรู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรที่มันเติมทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นน่ะ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยมันมีแต่ภาระที่มากขึ้นเนาะเราจากที่เป็นคนดูแลตัวเองคนเดียวก็จะกลายเปลี่ยนร่างเป็นร่มเงาเนาะที่ต้องปกคลุมดูแลชีวิตหลายๆชีวิตที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นนอกเหนือไปจากภาระที่เพิ่มขึ้นความรู้สึกที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะอันที่สามก็คือ Social Media มันมีผลรุนแรงมากนะจะบอกว่า Social Media ไม่มีผลก็คงไม่ใช่ก็มีผลอยู่พอสมควรอย่างน้อยที่สุดมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบเฮ้ยฉันเห็นคนนั้นมีฉันก็ต้องมีแต่เชื่อว่าน่าจะมีความรบกวนจิตใจอยู่บ้าง
เรื่องของการที่คนไม่อยากมีลูก พอเรื่องของการจัดการปัญหาการเงินเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนนะปัจจุบันคะมีคนเคยปรึกษาพี่หนุ่มเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ต้องใช้คำนี้ดีกว่าว่ามันเป็นความรู้สึกที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นนะ น้องๆรุ่นใหม่ๆเขาก็มองว่าถ้ามีอ่ะฉันจะเลี้ยงหรือผลักดันให้ดีกว่าที่ฉันเป็นอยู่อย่างไรหรือเมื่อคิดเทียบกันดูแล้วว่าแหมถ้าทำหรือดูแลเขาให้ดีไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่อยากให้อยากมีให้เขาเกิดมามันก็เลยเป็นแนวคิดที่น่าจะมาตั้งแต่ Gen X ปลายๆแล้วล่ะครับมันไม่ใช่แค่แง่มุมในส่วนของการเงินอย่างเดียวเนาะอย่างครอบครัวพี่มีลูกสองคนอย่างเงี้ยเราต้องมองเขาทุกเรื่องเลยเนาะกว่าเขาจะวางใจได้ก็อาจจะสักประมาณยี่สิบห้าเนาะเห็นเขาทำงานเป็นหลักเป็นฐานเริ่มดูแลตัวเองได้ชัดเจนระหว่างทางเราต้องคิดร้อยแปดเนาะจะไปเจอเรื่องดีเรื่องร้ายมันเป็นความเป็นห่วงทุกอย่างแล้วประกอบกับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็ต้องมีเรื่องต้องคิดนะในหน้าที่การงานความเติบโตอยู่เฉยๆก็เหมือนถอยหลังอยู่ในองค์กรก็ยังต้อง alert อยู่ตลอดเวลาเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลามันก็เลยเป็นแบบมีปัจจัยร้อยแปดให้เขาคิดน่ะมันก็เลยไม่แปลกว่าเขาอาจจะแบบมองว่าฉันอาจจะดูแลไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ มันมีมันมีเคสหนึ่งอยากจะแชร์กับอยากจะแชร์ให้พี่หนุ่มฟังเอางี้ด้วยกันแล้วนี้มีเพื่อนที่ที่เราคุยกันตั้งแต่สมัยที่เราทำงานกันใหม่ๆเนี่ยค่ะว่าเนี่ยตอนนั้นสมมติสมมตินะคะว่า
ครับ
first jobber เราเราหมื่นห้าตอนนั้นเราคุยกันว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวพอเราสามหมื่นอ่ะเราก็อยู่สบายละเราจะใช้ชีวิตแบบสบายเลยเราจะไม่ต้องแบบมานั่งอะไรอย่างนี้อีกแล้วพอ
อืม อืมอืม
step ที่เราถึงเงินเดือนสามหมื่นจริงอ่ะเราเหมือนอยู่ที่เดิมเลยค่ะพี่หนุ่มเราเหมือนแบบ
<chuckles> เออ
เหมือนที่เดิมเลยเหมือนอยู่ที่เดิมทุกอย่างคือเอ๊ะทำไมอ่ะเงินเดือนเราขึ้นตั้งเท่านึงนะแต่เราควรจะเราควรจะไม่ต้องแบบมากระเบียดกระเสียนเรื่องจัดการหนี้อะไรขนาดนั้นสิพี่หนุ่มว่าไอ้เรื่องแนวคิดเนี้ยค่ะที่ทั้งที่เงินเดือนเราขึ้นมาตามที่เราคาดหวังแล้วนะแต่ทำไมเราถึงเราถึงรู้สึกเหมือนเราย่ำอยู่ที่เดิมมันมาจากอะไรคะตรงเนี้ย
อืมๆ เอ่อ มี สองสาม เรื่องแหละ เรื่องหนึ่งก็คือภาระในชีวิตที่มันสูงขึ้นนะ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ย มันมีแต่ภาระที่มากขึ้นเนาะ เราจากที่เป็นคนดูแลตัวเองคนเดียวก็จะกลาย กลายเปลี่ยนร่างเป็นร่มเงาเนาะ ที่ต้องปกคลุมดูแลชีวิตหลาย ๆ ชีวิตที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้นนะครับ อา สอง ก็คือพอรายได้สูงขึ้นเนี่ย มันจะมีคำคำหนึ่งก็คือคำว่า lifestyle inflation นะครับ ก็คือ เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นพูดเป็นทฤษฎีหน่อย คือมนุษย์เนี่ยมีความสามารถพิเศษในการขยับรายจ่ายไปเทียบเท่ารายได้ใหม่ได้เสมอนะ เพราะว่าพอเรารายได้เยอะเราก็จะรู้สึกว่า เราก็อยากจะหาอะไรที่มันเติมทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ อะ แต่ก่อนเราอาจจะใช้รถไฟฟ้าได้ ถูกไหม อ่า นั่งรถประจำทางอาจจะไม่หงุดหงิดมาก พอเรารายได้สูงขึ้น เรา สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความหงุดหงิดเล็ก ๆ บ้านหลังที่เคยอยู่ ใช่ไหมครับ อาจจะเริ่มอยู่สักคอนโด อ่า สองสาม ล้าน อะไรอย่างเงี้ย อ้าว พอรายได้มันขึ้นน่ะ ใช่ไหม ปกติเขาก็จะมี มีข้อมูลกันว่า คนจะเปลี่ยนบ้านอีกหลังหนึ่งอะตอนอายุสักประมาณ สี่สิบสี่สิบห้า เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นระดับผู้บริหารเนาะ
ค่ะ
อ่า รายได้ก็ขึ้นไปเยอะแล้ว อ่า สองสามีภรรยาก็เป็นแสน
ค่ะ
อย่างเงี้ย ก็หัน จะหันกลับมามองบ้าน สามล้าน ของเราแบบ ทำไมตอนนั้นซื้อแล้วมันเล็กไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย อ่า มัน มัน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขามีรายได้แล้วเขาอยากจะเติมความสุขให้ตัวเขาเอง แต่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังอะ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีขอบเขตปัจจัยอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ ที่มันแตกต่างกันไปนะครับ อันที่ สาม เนี่ย เอ่อ พูดแล้วก็อาจจะเป็นข้อเท็จจริงนะส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็น่าจะมีส่วน ก็คือนอกเหนือไปจากภาระที่เพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ เอ่อ ความรู้สึกที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ก็เลยจับจ่ายมากขึ้นตามเงินเดือนไปแล้วเนี่ย อันที่ สาม ก็คือ Social Media มันมีผลรุนแรงมากนะ นะครับ เอ่อมันปฏิเสธไม่ได้ว่าวง
ค่ะ
วงที่มันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ก็คือวงเพื่อนฝูงอะ ใช่ไหมครับ พอเราเหลือบไปมองว่าเพื่อนฝูงมีชีวิตที่ดี <chuckles> นะ เออ ดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เขานะ แต่เขาก็แบบ อา เขาออกรถใหม่เขามี
อาเราเห็นแค่ใน Social
เออ เขามีบ้านหลังใหม่แฮะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ เอ๊ะ หรือเวลาที่ ถึงเวลาที่เราอาจจะต้องปรับตามกันไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็จะบอกว่า Social Media ไม่มีผลก็คงไม่ใช่ ก็มีผลอยู่พอสมควร อย่างน้อยที่สุดมันอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบ เฮ้ย ฉันเห็นคนนั้นมีฉันก็ต้องมี แต่เชื่อว่าน่าจะมีความรบกวนจิตใจอยู่บ้างเนาะว่า เอ๊ะ
ค่ะ
เขาพาลูกไปเที่ยวกันได้ แล้วเราพาไปได้บ้างไหม เอ๊ะ เขาเปลี่ยนบ้าน เราก็บ้านหลังที่เราอยู่เก่าขึ้นมาทันทีเลย
<chuckles>
เห็นเขา รูปบ้านเขาในรูปอะนะ เราก็เก่าขึ้นมา อะไรเงี้ย มันก็มี น่าจะมีผลรบกวนจิตใจ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นก็รายได้ที่มากขึ้นก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเราสบายขึ้นก็ได้นะครับ
ค่ะ
ต้องดูรายเหลือ ต้องดูเงินเหลือว่ามันอยู่ในขอบเขตที่เราพึงพอใจไหม
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งคือตัวนามิเองเนี่ยก็อยู่ในหมวดของคน Gen อ่ะ Gen Y ละกัน นามิคิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ใน
อืม
Gen Y แล้วก็จะได้ยินคนรอบข้างเนี่ยค่ะ
<laughs>
พูดถึงกันเยอะมากในเรื่องของคนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มมีความคิดเรื่องไม่อยากมีลูกแล้ว ไม่อยากมีครอบครัว
อืม
อยู่คนเดียวได้ หลายคนก็จะพูดประมาณนี้ แล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะปัจจัยมันอาจจะมีหลากหลาย แต่หนึ่งในนั้นน่ะเรื่องของปัญหาการเงินมาเป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน
อืม
มันก็มามีส่วนกับตรงนี้
อืม
พี่หนุ่มมีความคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้บ้างคะ เรื่องของการที่คนไม่อยากมีลูก เพราะเรื่องของการจัดการปัญหาการเงินเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหนนะปัจจุบันคะ มีคนเคยปรึกษาพี่หนุ่มเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อืม เยอะครับ เยอะเลย ต้องใช้คำนี้ดีกว่าว่า เอ่อ มันเป็นความรู้สึกที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นนะ เอ่อ สมมุติว่าพ่อแม่ของ อ่า รุ่นของพ่อแม่ของพี่เนี่ยก็จะเป็น Baby Boomer เนาะ อ่า มันก็เลี้ยงลูกที่เป็น
ค่ะ
Gen X ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราอยู่ในยุคที่ต้องอดทน เอ่อ <chuckles> เขาเรียกว่าอะไร ประหยัด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในยุคของพวกพี่เนี่ย Gen X เนี่ย การเรียน การจ่ายเพื่อลูกในประมาณหนึ่งอะเนาะ มันก็อาจจะเป็นทั่ว ๆ ไป แต่พอรุ่นหลัง ๆ พอ Gen X เนาะ เริ่มมีลูกเป็น Gen Y เริ่มอะไรต่าง ๆ ใช่ไหม พี่ว่าแต่ละคนก็มองว่าเมื่อ เมื่อมีชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาในครอบครัว เราก็อยากจะเติมให้เขาได้มากที่สุด ได้ดีที่สุดเนาะ ทุกคนจะเอาตัวเองเป็นมาตรฐานว่า ต้องดีกว่าที่ฉันเคยได้รับเนาะ อ่า เราก็อยากจะผลักดันลูกไปให้ ส อยู่ในจุดที่เขา อ่า เรียกว่า เอ่อ มีแต้มต่อ มีโอกาสที่มากกว่า มีอะไรต่าง ๆ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้ทุกคนก็จะเรียกว่าพอมีลูกปุ๊บก็จะทุ่มเทไปให้ลูกแบบหนัก ๆ เลย ซึ่งไอ้การที่จะทุ่มเทให้ลูกไปหนัก ๆ ตรงนั้นเนี่ย มันก็มีค่าใช้จ่ายที่ตามกลับมาอย่างปฏิเสธไม่ได้เนาะ อ่า ไม่ต้องเอาอะไร เอาแค่เรื่องใหญ่ที่สุดของเด็ก ๆ สมมุติเรามีลูกเนี่ย หัวใจสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการศึกษาเนาะ เนาะ ลองดูค่าเรียนเนาะ
ค่ะ
โรงเรียนอินเตอร์ก็เอาเรื่องนะ บางที่ก็ปีละล้าน อะไรเงี้ย นะ รองลงมา English Program ก็ไม่ได้เบา นะครับ เนาะ หลาย ๆ ที่ก็ แปดหมื่น เนาะ ก็แตะจะแสนอยู่แล้วเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหมือนกับว่า พอเราอยู่ใน ใน ในยุคหนึ่งเนี่ย มันก็พัฒนากันไปเรื่อยๆว่ามันต้องดีกว่ารุ่นพ่อแม่ มันต้องดีกว่ารุ่นพ่อแม่ ก็นำไปสู่ เอ่อ ความพยายามที่อยากจะส่ง ส่งต่อให้เขาไปได้ดีที่สุดนะครับ เอ่อ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่กลุ่มนี้ อ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็กลับมามองที่พื้นฐานบ้างว่า สวัสดิการนะครับ โอกาสอะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่าง มันก็ยังไม่ ไม่เอื้อนะครับ แหม เราคงไม่ไปแตะคำว่ายุติธรรมนะ เดี๋ยวมันจะเข้าไป <chuckles> การเมืองไป แต่รู้สึกว่ามันโอกาสมัน
ค่ะ
มัน มันไม่เท่าจริงๆอะ อย่างเช่นเวลาเราพูดถึงคำว่าเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ยนะ จริง ๆ มันไม่ได้เหลื่อมล้ำทางการเงินหรอกครับ นะ ถ้าเหลื่อมล้ำทางการเงินอาจจะเป็นสถานการณ์ชั่วคราว แต่ว่าเหลื่อมล้ำโอกาสเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ มันก็มีโอ มีผลได้ว่าบั่นทอนทำให้ เอ่อ น้องๆรุ่นใหม่ๆเขาก็มองว่าถ้ามีอ่ะฉันจะเลี้ยงหรือผลักดันให้ดีกว่าที่ฉันเป็นอยู่อย่างไร เนาะ หรือเมื่อคิดเทียบกันดูแล้วว่า แหม ถ้าทำหรือดูแลเขาให้ดีไม่ได้เนี่ย นะ เราก็ไม่อยากให้ อยากมีให้เขาเกิดมา มันก็เลยเป็นแนวคิดที่น่าจะมาตั้งแต่ Gen X ปลาย ๆ แล้วล่ะครับ นะ Gen X ปลาย ๆ เพื่อน ๆ พี่หลาย ๆ คนก็ ก็คิดแบบนี้เหมือนกันว่า อุ๊ย เรา เราห่วง ร้อยแปด เนาะ ทั้งห่วง ทั้งเรื่องการสนับสนุน
ค่ะ
ทั้งอะไรต่าง ๆ ก็ตัดสินใจไม่มีกัน เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่แปลกแล้วก็ได้ใน ยุค ปัจจุบันนะ เดี๋ยวนี้เราอาจจะต้องถามกลับแล้วนะ แต่งงานแล้วจะมีลูกไหม มีสิ อ้าว ทำไมมีล่ะ ถูกไหม อาจจะถามกลับด้านแล้ว ถ้าเป็นยุคก่อนหน้าคือคิดว่าคงไม่มีอะค่ะ แต่งแล้วอยู่กัน สอง คน ก็ อ้าว ทำไมไม่ยอม ทำไมไม่มีลูกล่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมายุคใหม่ต้องถามใหม่แล้ว
ค่ะ
แล้วใครบอกว่า อ้าว เดี๋ยวแต่งแล้วจะมีลูกเลย ทำไมมีล่ะ ทำไมกล้ามี นึกออกไหม คำถามมันคงจะกลับด้านแล้วนะ อีกหน่อยนามิอาจจะต้องถามแบบนั้นแล้ว ทำไมพี่กล้า มีล่ะคะ นึกออกไหม อาจจะเป็นธงนั้นไป เออ ใช่ไหม เพราะมัน มันแพงจริง
ค่ะ
ๆ นะ เลี้ยงลูก หนึ่ง คน ปัจจุบันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ อืม
ซึ่ง ซึ่งบางทีนะ ถ้าเราคุยกับผู้ใหญ่วัย วัย Gen แบบ Baby Boom หรือแบบ
เออ <chuckles>
X ต้น ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็
เออ
เขายังคาดหวังให้แบบ เขา เขายังมีคำถามเหมือนที่พี่หนุ่มพูดว่า เขายังมีคำถามเหมือนเดิมว่า
เออ
ทำไม ทำไมไม่แต่งงานล่ะ ทำไมไม่มีลูกล่ะ
เออ
เหมือน
ครับ
เหมือนไอ้ความคิดที่ ที่ Gen ใหม่ ๆ คิดอยู่น่ะ Gen เก่าจะยังไม่เข้าใจมากลึกขนาดนั้น
อืม ต้องบอกว่า ยุคเก่า ๆ อะนะครับ พอดีได้มีโอกาสเข้าไปทำงาน แล้วก็ลงไปในพื้นที่เนาะ ได้เจอแบบ เอ่อ ผู้สูงวัย ผู้เฒ่าอะไรต่าง ๆ ที่เราได้คุยด้วยเนี่ย เอ่อ ในสมัยก่อนเนี่ยมัน การอยู่กันแบบสังคมที่ ที่เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเอื้อเฟื้อกัน ถูกไหม มีความเข้าถึงเกี่ยวโยงกันเยอะมากใช่ไหม การดูแลอะไรต่าง ๆ ก็
ค่ะ
ใช้ระบบเครือญาติช่วยกันดู บางทีลูกพี่ลูกน้องอะไรต่าง ๆ พวกเนี้ย แต่ยุคปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นไง ยุคปัจจุบันมันมีความเฉพาะ เป็น ส เป็นครอบครัวเดี่ยว ๆ มีความเฉพาะ เอ่อ สูงขึ้น แล้วก็คนยุคเก่าจะมาพูด เอ่อ ข้อความนี้ไม่ได้นะ อย่างเช่น บอกว่า "เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คุณตายังมีลูกตั้ง แปด คนยังเลี้ยงไหวเลย นะ พ่อเองก็ลูก สาม ก็เลี้ยงไหว" อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ๊ยมัน มันคนละสมการกันน่ะ มันคนละสมการกันว่า โอ๊ย มันเอาตอนเนี้ยคนเดียวยังหืด ใช้คำว่าหืดจับเลย มัน เอ่อ พี่ พี่ใช้คำว่า เอ่อ มุมมองทางเศรษฐกิจมันเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อย ๆ อะ ทำให้คนเนี่ยมองเรื่องอื่นแบบเบาบางลงไปแล้ว พอจะทำอะไรต่าง ๆ ในชีวิต จะตัดสินใจอะไรต่าง ๆ เนี่ย คนเอาปัจจัยทางเศรษฐกิจเข้ามาเป็นองค์ประกอบสูงขึ้น นะเพราะเรารู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้โฮ พอมีแล้วมันมีความลำบาก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ พอคิดอย่างงี้ปุ๊บ เอ่อ และไอ้ ไอ้ ไอ้มุมคิดประมาณว่า มีลูกจะได้เอาไว้เลี้ยงเราตอนแก่เนี่ย พี่ว่ามันบางลงเรื่อย ๆ แล้ว มันบางลงเรื่อย ๆแล้วนะครับ
ค่ะ
อา เพราะฉะนั้นมันก็ น่าจะเป็นข้อถกเถียงกันอีกสักระยะหนึ่งอะนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ สุดท้ายแล้วคนที่เขาเป็น Gen หลักของ ของช่วงวัยของประเทศอะนะครับ อย่างเช่น ประเทศไทยตอนนี้อายุเฉลี่ยกันประมาณ สี่สิบ ใช่ไหม ถ้าอีกหน่อยน้อง ๆสัก
ค่ะ
สามสิบห้า สาม ขึ้นมาเป็น Gen หลักของ ของประเทศ อย่างเงี้ย มันก็จบแล้วอะ ก็คือเขาคิดกันอย่างเงี้ย มันก็โครงสร้างประชากรก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนล่าสุดไปไปเจอกับครอบครัวของของเพื่อนเป็นเพื่อนแต่งงานค่ะพี่หนุ่มแล้วก็
ครับ
เพื่อนก็ plan ไว้ว่าเพื่อนเนี่ยจะจะมีลูกคนสองคนพอดีพอดีแล้วก็เหมือนอาม่าของเพื่อนนะก็พูดมาว่ารู้รู้ไหมว่ามีลูกตั้งเก้าคนคนสองคนจะไปพอใช้อะไร
อืม <laughs> เออ พอใช้ เออ เออ ๆ ๆ อ มันไม่ใช่สังคมแบบนั้นล่ะสิ ไม่ใช่บ้านแบบเป็นกงสี ใช่ไหม อา แล้วมีลูก ๆ เยอะ ๆ แล้วมาช่วยกันทำงาน ถูกไหม ตั้งแต่ลูกคนโตไปจนกระ อันนี้มันไม่ใช่แล้ว ยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบคนละแบบแล้วนะ ต่างคนก็ต่างไปประกอบกิจการส่วนตัวกัน อะไรอย่างเงี้ย หรือทำงานประจำ หรืออะไรต่าง
ค่ะ
ๆ มันก็เลยไม่ได้แบบพึ่งพากันแบบเดิม อืม
ค่ะณปัจจุบันลองนึกสภาพนะคะณณในยุคสมัยนี้เรามีลูกเก้าคนอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ม โหคง
<chuckles>
<chuckles> คง
เอาเรื่องครับ
คงตาโตน่าดูนะคะ
ครับ ๆ คือมันจะเท่มากอะเวลาไปห้างอะนะ <laughs> เหมือนเขาคงนึกว่าเราแบบ เอ๊ะ นี่พาน้อง ๆ ทีมฟุตบอลมาเลี้ยงข้าวหรือเปล่า อะไรเงี้ย คือมันเยอะไป
<chuckles>
มันเยอะไป คือ เอาไม่ต้องอะไร อย่าง อย่างพี่มีความรู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่แค่แง่มุมใน ส ใน ในส่วนของการเงินอย่างเดียวเนาะ อย่างพี่มี ครอบครัวพี่มีลูก สอง คน อย่างเงี้ย เอ่อ
ค่ะ
เราต้องมองเขาทุกเรื่องเลยเนาะ กว่าเขาจะวางใจได้ก็อาจจะสักประมาณ ยี่สิบห้า เนาะ เห็นเขาทำงาน
ค่ะ
เป็นหลักเป็นฐาน เริ่มดูแลตัวเองได้ชัดเจน ก็คงจะวางใจ นี่คือสไตล์คุณพ่อคุณแม่ทั่วไป ระหว่างทางเราต้องคิดร้อยแปดเนาะ จะไปเจอเรื่องดีเรื่องร้าย มันเป็นความเป็นห่วงทุกอย่าง แล้วประกอบกับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็ต้องมีเรื่องต้องคิดนะในหน้าที่การงานความเติบโต อยู่เฉย ๆ ก็เหมือนถอยหลัง ถูกไหม อยู่ในองค์กรก็ยังต้องอะเลิร์ต
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลา เรียนรู้ใหม่ตลอดเวลา มันก็เลยเป็นแบบมีปัจจัยร้อยแปดให้เขาคิดน่ะ มันก็เลยไม่แปลกว่าเขาอาจจะแบบมองว่า ฉันอาจจะดูแลไม่ไหว อืม ก็อาจจะต้องเป็น trend trend โครงสร้างประชากรที่เราต้องยอมรับครับว่ามันจะเป็นไปทางนั้น อืม